วันนี้เราอะจะไปที่ชุมชนแย้มสวนนะคะซึ่งชุมชนนี้เพิ่งมีไฟไหม้เ,เราก็รู้สึกว่าการที่แบบคนเราแบบบ้านถูกไฟไหม้อย่างเงี้ยมันหมดเลยนะทั้งชีวิตพัตไซค์ก็ไปอย่างเงี้ย <3 S 2> หรอส <3 S 2> <ค>ามันหมด <คา S 2> หมด <คา S 2> หมดเลยอะคะ่ะลูกสาวเรียกไงตอนตีสามตีห้านะมันก็ไฟคืนนี้ตีิงขึ้นหลังคาไม่ทันละสามนาทีค่ะ<า>เป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะคลูงเพื่อนอมีความสุขสุขภาพแข็งแล้วนะคะค่ะ มันแบบเนาะช่เป็นกำลังใจให้จริงๆนี่คะสา,า,ามรางวัลสรางวัลสีสูนยนดงสีอะไรนะคะสีเคใช่สีเคเย ลูกสาววะดิอ<า>อเอาไปลองไปก่อนลูกไอ้ไห,หัแตกเือใครกำลังใจนหะ